เอาละครับผมนะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับนะก็เอ่อเมื่อกี้ลืมกดถ่าย <laughs> นะครับก็วันนี้ก็มาอยู่กันกับ Sinestrea ใน rank Conqueror ประมาณ ยี่สิบ กว่าดาวนะครับนะก็เอ่ออันนี้เป็นการพากย์สดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการแบบช็อตบางช็อตที่ไม่ได้พูดหรือพูดน้อยเนี่ยผมขออภัยนะครับเพราะว่าผมรู้ตัวว่าผมเป็นคนที่แบบ เออถ้าถ้าต้องแบบต้องเล่นแบบโฟกัสจริงๆอ่ะผมจะพูดน้อยจริงๆนะครับแต่ว่าเออไอบางช็อตช็อตบวกจริงๆอ่ะอะไรเงี้ยอาจจะพูดน้อยแต่ไอบางช็อตก็อาจจะไม่ได้อาจจะแบบพูดเยอะอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูเอาดูเอาแล้วกันนะครับนะตอนนี้นะครับก็เจอกับเอเลนดอร์นะครับที่ตอนแรกก็เหมือนกดจะมาแย่งป่าแบบกดมาโป้ง spell ป่ามาเลยแต่ว่าก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น main ป่าเนาะแล้วก็หยิบไปเลนเปลี่ยนเป็น flicker แบบทันทีทันใดผมก็อ่ะโอเค ได้อยู่นะครับแล้วตอนนี้เราเจอเป็นฟอร์เรนเออร์รอลทาจินะครับซึ่งก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าสามตัวเนี้ยเราชนะทางนะครับในสายผมเนาะในสายของที่ผมคิดมาให้เนี่ย นะครับนะมาก็มาอยู่กันในหน้าเกมแล้ว นะครับก็ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ pattern เดิมๆซ้ำๆนะครับก็คือฟาร์ม blue จบมังกรเล็กนะครับ ถ้ามังกรเล็กอยู่บนแล้วก็ฟาร์มแดงจบมังกรเล็กนะครับเนาะประมาณนั้นเพราะว่าซินมันเป็นตัวที่ฟาร์มไวครับรีบแวะไปเอาตังค์ได้ก็ดีเนาะ แถมตานี้ก็รู้งานนะครับ rank Con ก็ควรจะรู้งานกันอยู่แล้วแหละอืมเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเอเลนดอร์ไปล่างนะครับต้องเป็นอย่างนั้นนะการเล่น rank Con สมัยนี้ต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเจอทีมที่รู้งานนะครับนะ <laughs> ผมนี่เจอทีมไม่รู้งานบ่อยแบบเอา carry ไปยืนเลนมังกรใหญ่อะไรเงี้ยแบบค่อยสลับก็ได้เออเสียงเสียงเกมดังใช่ไหมผมว่า โอ้เสียงเกมยังดังเลย <laughs> ขอขอเบา ไปแล้วเอเลนดอร์จะตายแล้วนะเออ ไป flicker หิวไงหิวเขาเรียกว่า ข้าวเช้าไม่ได้กิน <laughs> กลับบ้านแล้วนะมันจะ contest มังกรเล็กทันไหมเนาะเอ๊ะ ทาจิอ๋อ buff แดงไปแล้วของ roam ไม่ออกโอ้ <laughs> ทีม อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอืม เยี่ยมเลย ได้อยู่มาทันมังกรเล็กนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมากเนาะแต่ยังไม่สี่ เออมาหลอดไม่มีทองโลมมันก็แย่งเวลเราสิเออ sorry เรียบร้อยครับจะสี่วันไหนเราวันทีนี้อ่ะ อืมทาจินะครับไม่ต้องไปกลัวนะทาจิมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับต้นเกมยังทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยพันนิชชันอะไรลองหนโลบมีบัตรซัมซาร่าอะไรตายออกครับไม่เล่นแล้วครับ ไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วเพื่อน เพื่อนเราเล่นไม่ได้เพื่อนเพื่อนเลือดเราเหลือครึ่งหลอดกันทั้งทีมจะไปเล่นทำไม โอ้ย คือเมื่อกี้เลือดเราครึ่งหลอดเลือดทั้งทีมครึ่งหลอดหมดเลยนะครับคือเราไปเราก็ตายอ่ะนึกออกไหมเลือดเขาเต็มหลอดเลยอ่ะไปทำไม นะครับเออ แรงคอนแล้วนะครับต้องคิดได้เนาะไอ้ตรงนี้นะครับให้เราไปช่วยอะไรเงี้ยเราแบบ เฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่ความผิดเราอ่ะเราออกมาแล้วนึกออกไหมเราเดินออกมาแล้วอืมฟอร์เรน ulti ไปนู่นแล้ว คือไอ้ถ้าเราเจออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความผิดเรานะครับบอกไว้ก่อนเนาะเพราะ rank con คนคิดได้อยู่แล้ว นะครับป่าออกไปแล้วเลือดเราเหลือครึ่งหลอดมันไม่มีเหตุผลให้บวกเลยนะครับไม่มีไม่มีเหตุผลจำเป็นเลย นี่ออกไหม มันฟอร์เรนเราหลบดอกนั้นนายได้นะ บัตรซัมซาร่าทัน เอ้ย ปลาดอกโดนแต่ตายคู่คุ้มอยู่ไม่เป็นไร <laughs> ปลาดอกโดนเฉยเลย โถมาสตันพอดีครับบัตรซัมซาร่ามันแบบ มันมันไอ้นี่ไง มันจจังหวะเดียวโอ้โห เขาก็เด้งเลือดด้วยเนาะต้นเกมฟอร์เรน รอดไหมนะเพื่อนรอดไหมนะ รอดไหมไม่รอด แน่ๆโอ้ไม่รอดแป๊บหนึ่งฟาร์มอยู่เรียบร้อย จริงๆถ้าเรารีบไปอาจจะช่วยเพื่อนได้นะครับแต่ว่า มันมันมันก็ไม่ใช่ความผิดเราขนาดนั้นนะ <laughs> นึกออกไหมเพราะเขาเลือกที่จะสู้เองไงทั้งที่เราไม่อยู่ อืมเขาต้องเตรียมใจไว้แล้วว่าถ้าเขาตายก็คือเขาตายนะอะไรเงี้ยนึกออกไหม เฮ้ยฟอร์เรนมาตรงนี้ได้ไงนี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับหลบหลบทันครับลองหนไม่เห็นนะสิ <laughs> ไม่เห็นละสิรีบหาเลือดกันครับเนี่ยเวลาเลือดน้อยๆนะครับเนี่ยก็เอาปลาสองไปเห็นไหมแล้วดึงเลือดมีดกลับมานะครับต้นเกมหาเลือดอย่างนี้เอาเนาะ นะครับถ้าเลือดเราโลโลปลาสองไปนะครับแล้วดึงมีดกลับนะจะได้เลือดเยอะนะครับ ไปตอนช็อตนี้เดี๋ยวต้องคงต้องละทิ้งการฟาร์มแดงแต่ว่าต้องต้องเอา blue ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มี blue เนี่ยบัตรซัมซาร่าเรา cooldown นานมากนะครับนะมันจำเป็นอยู่พอสมควรเลย อืมเข้าไปจะได้ไหมเนาะตีมังกรเล็กก่อนไม่ได้มาแล้ว อืม L L ซ้ายเช็คให้หน่อยเพื่อน มาลอดอ๋อเคคีปโอเค ถ้างั้นก็ตีมังกรครับเหมือนเขาลงไปละ เอเลนดอร์ต้อง save แล้วตรงนั้นอะ เอเลนดอร์ต้อง save แล้วลงไปช่วยละ เอเลนดอร์ save เลยล่างต้อง save แล้วเออ เขาได้มีปิดป้อมแน่เลยสงสัย โอ้โหฟานิตจะลงหัวมังกรไปโดนหัวฟอร์เรนได้อยู่สวยครับ เรียบร้อย รู้งานอยู่ใช้ได้ เออ carry เรา โลตันนะเพื่อน ในโลตันนะเพื่อน อืมศูนย์สามแล้วเออ คือจะบอกว่าเราไม่ช่วยก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าเราเอามังกรอยู่ไงนึกออกไหม เออแล้วบนก็มีเราก็โดนฟอร์เรนขัดอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ คือมันมันมันคือเอเลนดอร์อ่ะนายควรจะพิ้วดิ <laughs> เออ ไม่มี skill หนีขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> ไม่เข้าใจ เอาเถอะนะครับเราก็ฟาร์ม แก้ทางฟาร์มสู้ไปนะครับฟาร์มหาตังสู้ไปเอ้ยผลักไปนู่น ไม่เป็นไรออกไปละ เอาป้อมได้ไหม เอาได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ อืม บัตรซันซาร่าก่อนครับเดี๋ยวไม่มีเลือดเล่นเนาะ อืมพันเดียวปามีดลง ไม่โดนใครเลย <laughs> เลือดไม่เด้ง โอ้จะได้คิวโอเค ได้คิวได้คิว เพื่อนได้คิวเราก็ได้เลือดนะครับไปไปไปช่วยแล้วมาช่วยแล้วเพื่อนมามามาเวเลสมา มามาเวเลส อืออือเอา flicker ไปละไม่เป็นไรครับ เสี่ยงโดนก็หาเลือดก่อน นะครับถ้าแบบต้นเกมไม่มีอะไรให้ทำก็นั่นแหละครับ ปา skill สองไปแล้วก็ดึงมีดกลับมาได้เลือดอยู่นะครับเวลาเลือดแบบต่ำกว่า สี่สิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจำไม่ได้ นะครับนั่นแหละเออเพื่อน เอเลนดอร์เอาอีกแล้ว เอเลนดอร์ จะบอกว่าเราไม่ช่วยมันก็ไม่ถูกป่ะ <laughs> เราเลือด low อ่ะเออ แล้วนายมันนายนายนายเข้าไปเองไงเพื่อน mobility นายก็มีนะ โอ้โหกาลีโอ้โหโอ้ machine gun ออกแล้วครับออกก่อนออกก่อนเอามังกรเล็กก่อนก็ได้ฮะ ตรงนี้อืมจะไปละ carry เมื่อกี้เห็น carry เขาดันล่างนะครับก็เลยรีบมาล่าง น่าจะไปละ อ๋อยังอยู่เว้ย นึกว่าไปซะละ นายจะสู้กับเราจริงๆเหรอ <laughs> นายจะสู้กับเราจริงๆเหรอเอ้ยอื้อหือ เรียบร้อย จี จี เอเลนดอร์ <laughs> เอเลนดอร์โว้ยเออ เอาเถอะไม่ไม่ได้ว่านะครับ เอา creep เล็กไปละเออโอ้ แล้วกลับไปโดนเขาสับอีกอะเออเอาเออ อะไรของมึงวะเอเลนดอร์ นี่คือโลตัน <laughs> โลตันนะเนี่ย โลตันนะเพื่อน มันกลับผีเสื้อไปให้โดน skill อ่ะเออ อะไรของมันว่าศูนย์ห้าแล้วน่ะ เอเลนดอร์โว้ยแต่ไม่โทษนะครับไม่โทษเอเลนดอร์ที่เขาไม่มาช่วยเราเนาะ เพราะจริงๆคือ คือเราเข้าไปเองด้วยไงเราเข้าไปเองด้วย เนาะนะครับ อะไรโอ้ machine gun นายคิดว่าตัดเลือดของนายมันขนาดนั้นเชียวเหรอ นายทำได้เราได้แค่ครึ่งหลอดนะ อืมฟลอเรนติโนอยู่นี่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหมโอ้โห มาเลยตัดเลือดตัดเลือดเอาเอเลนดอร์กูเอาแดงแล้วเอาเออ เออแจกไม่พอแย่งฟาร์มกูอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย rank Con ขอให้สำหรับคำหยาบนะครับอยากให้มันมีสีสันบ้างไง เดี๋ยวมันจะแบบ มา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 โอ้ flicker เหรอ flicker อืมเจ็บนะเจ็บนะน่าจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ กลับบ้านแล้วไหมแต่โอ้โหแต่ คีบเหลือแค่นั้นดันไม่ได้ ไม่เป็นไรเอานกเตรียมเออ ไปไปอ่าอ่าได้อีก wave หนึ่งมา ล่างแตกอีกแล้วป่ามาบนล่างแตก คือมันไม่ใช่ความผิดเราอะนึกออกไหมคือป่ามาบนแล้วล่างแตกเนี่ยคือมึงยืนเลนกันไม่ได้แล้วเองไม่ได้เองอะนึกออกไหม มึงยืนเลนได้เว้ยเคลียร์ creep เคลียร์อะไรก็พอถ้าถามอะ ป้อมมันเสียก็ทิ้งไปเลยเออไม่ต้องไปตายด้วยนะครับถ้ารู้ว่ามันมีปิดป้อมมันมีอะไรได้ได้แน่ๆก็ปล่อยป้อมไปเลยนะครับปกติเนาะไม่ต้องไปฝืนกันนะครับบอกไว้ก่อน การเล่นเนาะ rank Con นั้นจริงๆต้องคิดได้แล้วแหละ อืม เกิดอยู่นะเวเลสเราใช้ได้ หาเลือดอย่างรวดเร็วดูดเลือดห้าร้อยสี่ร้อยมาแล้วมาแล้วมา อืมอยู่นี่โอ้โอ้มังกรมังกรฟอเรนติโนนไปนู่นละ อะไรขนาดนั้นเชียวเหรอเฮทาจิ อืมอืม นี่ปาไปไม่โดนใครเลย โดนแต่มังกร โอ้โอ้เจ็บเจ็บอืม เรียบร้อยมาเชลตาย สองสองสี่แม่สุดคูณโอ้ เออเอ้ยเข้าเขาเข้ามาเล่นระยะเล่นระยะ <laughs> โอ้ อันติไปนู่น โอ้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 ลงลงที่ ลงที่ฉันบังให้หน่อยบังให้หน่อยเพื่อนบังให้หน่อยเออ ลงที่ฉันหมดแล้วฟอร์เรน เจ็บอยู่นะเมื่อกี้นะครับแต่อย่างว่าแหละเราเล่นระยะสู้ได้เออ มาแล้วโบเคนสเปียน ไม่ใช่โบเคนสเปียแต่เป็นโบเคนสเปียนล่ะ อืมเอเลนดอร์นายเอาแดงเราไป นายต้องมีประโยชน์กับทีมมากกว่านี้ดิ เออ Holy ซะ Holy Summoner เฉย Holy Dragon สิ ตายแล้วแหละตายไหมสปินอืมสปินหรือเปล่าช่างมัน เห็นไหมโอ้โหตัดเลือดไม่มีผลนะครับไม่ต้องกลัว วู้ฮู้ เอาเอาเพื่อนแป๊บนึง ฟาร์มก่อนได้ไหมเอเลนดอร์มันเอาแดงเราไป สามสี่ ตัว อืม สกอร์เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้สาม สอง ห้าไม่แย่หรอกครับแต่ว่าตายสองตัวนี่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเนาะ แต่เกมก็ยังนำอยู่ครับเกมเรายังนำอยู่เนาะ ได้ไหม เราไม่เอา เอเลนดอร์ อะไรวะ เอเลนมัน carry โคตรพิ้วเลยนะ โดนฟอร์เรนโซโล่ตาย โอ้โหมึงโล่ตันนะเพื่อน นี่คือเอเลนดอร์ rank Conqueror ที่โล่ตันนะ ฟอร์เรนคาโลยังไม่ตันเลยนะเว้ย ใช่ไหมน่าจะจำได้ไม่ผิดก็ใช่ อืมเออเออ carry เออเพื่อนสวยตายแล้วล่ะครับ อืมบัตซัมซาร่าหลบ damage บัตซัมซาร่ามันหลบ damage แบบช็อตจังหวะนั้นได้นะครับบอกไว้เผื่อแบบคุณจะโดน damage ป้อมใหญ่ป้อมน้ำเขาอะไรเงี้ยหรือจะโดน stun จะโดนล็อกอะไรเงี้ย ใช้ตัวบัตซัมซาร่าเพื่อเพื่อเพื่อหลบได้นะครับอ่าอันนี้ถือว่าเป็น trick แล้วกัน แบบจะโดน เออจะโดนตัวสมมุติเป็นเออร์ล่อฝั่งเขาอะไรเงี้ยจะโดนเขาสับจะโดนเขาขวานใหญ่สับเงี้ยเรากดบัตรซัมซาร่าหยุดเลยนะครับมันก็จะทำให้แบบเราไม่โดนอะไรเลยนะครับไม่โดน stun โอปิดป้อม นะครับ อืมโอ้ตายแล้ว buff ฟ้า โซน dark มาเพื่อนมา โซน dark มาเอเลนดอร์เอาเออ เออ <laughs> ตายไหมให้เดา มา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 ช่วยแล้วมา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  ไม่ตายโอเค จริงๆช็อตเมื่อกี้มันควรตายนะ <laughs> อืมอืมเจ็บอยู่นะเห็นไหมทารอนมาแล้วครับ เออเอาแดงกูไปอีกแล้วเออเอาเอาเลย เอาแดงไปก็ไม่ได้ว่านะแต่ทำตัวให้มีประโยชน์ด้วยเออ แย่งฟาร์มป่าก็ต้องมีประโยชน์อะเพื่อนบอกมาแค่นั้นเอง เอา dark หรือเปล่าใช่ ก็มาดีครับก็มาดีครับ เลือดครึ่งหลอดนี่ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับบอกเลยสำหรับ Sinestrea เห็นไหมอื้อเต็มหลอดได้ dark เพื่อนต้องช่วยช็อตเนี้ยเพื่อนต้องช่วยเรียบร้อย <laughs> ไม่มาสักคน ไปทำกลางทำไม อืมบนแตก ตอนนี้ mage ได้อยู่นะครับเห็นไหมถึงได้บอกโล่ไม่มีผลนะขึ้นอยู่กับ skill play กับการชงของเพื่อนอะไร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  นายคิดว่านายหนีเราพ้นไหม โอ้โห flicker หลบในพุ่มพอดีเลยมองไม่หันคือถ้าเราได้ตีเทลอีกสักจังหวะหนึ่งอะครับแล้วเรา ปาลงพื้นอะตายเลยนะครับ เรียบร้อย คือ <laughs> ป่าไม่อยู่มันจะต้องมีอะไรแตกตลอดเลยไม่เข้าใจอะฮึต้องพึ่งป่าขนาดนั้นเลยเหรอ จะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้แล้วนี่ก็เอาแดงกูไปอีกแล้ว มาเล่นระยะครับเล่นระยะสู้บัตรซัมซาร่าหลบเล่นระยะเล่นระยะดูดเลือดเล่นระยะเรียบร้อย อืมแค่นั้นเอง คือ ทีมที่ <laughs> จะพึ่งป่าอย่างเดียวมันไม่ได้เว้ยนึกออกปะ นายคิดว่านายหนีเราพ้นไหมทาจิ อืมเรียบร้อยดูดูไว้ดูดเลือดเป็นพัน <laughs> ตัดเลือดไม่ต้องกลัวครับสายผม เนี่ยถามจังเลยออกทำไมทารอนออกทำไมเดอร์บีแต่รู้ยังอะ เข้าใจหรือยัง ว่าการเจอตัดเลือดมันน่ากลัว คือการออกไอตัวเดอะบีสมาครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูอ่ะอ่ะช็อตนี้เออเออตัดเลือดอ่ะตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือด อ่ะดูดเลือด creep ดูดเลือด creep ลงมาบัตรซัมซาร่าหลบเห็นไหมหลบหลบขวานได้เรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยครับการเล่นซินต้องประมาณนี้เนาะเห็นไหมไอ้ที่คุณบอกแบบโอ้ยออกทำไมอะโดบีดออกทำไมเนี่ยรู้ยังอ่ะ <laughs> เข้าใจยัง มันสู้ได้หมดอะครับเห็นไหมนั่นคือมีตัดเลือดนะสู้กับเราเรายังชนะเลย คือถ้าเขาถ้าเขาไม่หนีอะเขาตายเลยนะเว้ยบอกไว้ก่อนเพราะเราเล่นระยะสู้ได้ไงนึกออกไหม แล้วเราดูดเลือดอย่างแรงเลยนะครับเขามีตัดเลือดยังดูดเลือดช็อตแล้วสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยคิดเอา แล้วเรามีทารอนไงนึกออกป่ะครับอืมและสวยและสวย ช็อตนี้จบได้แล้วเนี่ยจบเลยจบเลยมา เออเอเลนดอร์เอ้ย นายเอาแดงเราไปไม่เห็นประโยชน์เลย <laughs> เออ แย่งฟาร์มทั้งทีก็มีประโยชน์น้อย เออ จะบอกเราไม่ไปช่วยต้นเกมก็ไม่ใช่เนาะได้ที่สองให้เดาน่าจะแรดปะ แรดจริงๆด้วย damage ยี่สิบสองจุดเก้ารับ damage สิบสี่จุด หนึ่งได้อยู่นะแรดอืม เจ็ดสามสิบครับสกอร์ตานี้อืมทำ damage แสนสี่นะครับรับ damage เก้าหมื่นห้า อืม <laughs> Sinestrea ก็งี้แหละ นะครับสิบสี่นาที อืมแบน report เลยแย่งกูปาทำมาหาอะไรไม่ได้ เออเอาแดงไปทำไม ถ้าจะไม่มีประโยชน์ขนาดนี้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการเล่น Sinestrea เนาะ